บทที่683เกาะพระจันทร์เสี้ยว เมื่อเห็นเสี่ยวซานกลับมาอย่างปลอดภัยปฏิกิริยาแรกของเม่กงจือคือการถอนหายใจด้วยความโล่งอกเจ้ากลับมาโดยเร็วนี้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีเหรอ เสี่ยวซานพยักหน้าและพูดว่ามันเป็นไปด้วยดีหลังจากที่ทะเลทั้งหมดเป็นเขตแดนของข้าข้าพบหมู่เกาะซึ่งมีเกาะขนาดใหญ่ที่เหมาะสำหรับมนุษย์อย่างเราข้ายังได้สื่อสารกับกลุ่มทะเลที่นั่นและพวกเขาก็เช่นกันตกลงกันว่าพวกพ้องของเราจะไปที่นั่นดังนั้นเราต้องเตรียมการอพยพโดยเร็วที่สุดผ่านท่าเรือดีไหม เม่กงจือกล่าวว่าการสร้างท่าเรือไม่มีปัญหาแต่ยังคงมีการรบกวนอยู่บ้างชนเผ่าทะเลมีจำนวนมากแม้ว่าจะมีคนเข้มแข็งไม่มากนักใกล้ชายฝั่งตราบใดที่เราเริ่มสร้างท่าเรือและอู่ต่อเรือเราจะได้รับผลกระทบจากกลุ่มทะเลบางกลุ่มการแทรกแซงจะขึ้นอยู่กับการทำลายล้างเป็นหลัก หลังจากที่เสี่ยวซานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดว่าข้าจะแก้ปัญหานี้เจ้าต้องระดมทุกคนเพื่อสร้างเรือให้เร็วที่สุด จากนั้นในอีกด้านหนึ่งข้าจะใช้วงเวทเคลื่อนย้ายเพื่อขนส่งบางกลุ่มไปเพื่อสร้างการตั้งถิ่นฐานและยังสร้างความสามารถในการเชื่อมต่อท่าเรือของเรือเดินทะเลซึ่งสามารถเปิดเส้นทางเดินเรือได้ในเวลาอันสั้นที่สุด เม่กงจือขมวดคิ้วเล็กน้อยและกล่าวว่าแน่นอนว่าจะต้องเร็วที่สุดเพราะข้าเข้าใจความกังวลของเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆมันได้รับผลกระทบจากข่าวที่ว่าข้าได้ขึ้นเป็นเจ้าเมืองเคเรหลี่แม้ว่าเราจะยังไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่เพื่อเผยแพร่ข่าวนี้ข่าวก็ยังไม่มีทางปิดบังมีการเริ่มรวมตัวกันที่เมืองเคเรหลี่มากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะหลังจากที่ได้ยินมาว่ามีสถานที่ชุมนุมมนุษย์ที่นี่ เผ่าพันธุ์มนุษย์จำนวนมากจากสองเมืองใหญ่ใกล้กับเมืองเคเรหลี่มากที่สุดได้อพยพมาอยู่เคียงข้างเรา ขณะนี้มีประชากรเกิน1 ล้านคนด้วยมาตราส่วนดังกล่าวไม่อาจปิดกั้นการดึงดูดความสนใจของศาลบรรพบุรุษได้ เสี่ยวซานถอนหายใจเบาๆและพูดว่านี่เป็นเพราะเผ่าของเราอยู่กับกลุ่มอสูรที่มีรสขมมาเป็นเวลานานหลังจากที่มีเจ้าเป็นกระดูกสันหลังแล้วพวกเขาจะยับยั้งได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องปกป้องความปลอดภัยของพวกเขาให้มากขึ้นเพื่อการพิจารณาเวลามีจำกัดศาลบรรพบุรุษจะไม่เริ่มในระยะเวลาอันสั้นและกำลังรอการประเมินของเจ้า แต่เมื่อเจ้าทำแล้วข้าเกรงว่าจะมีปัญหาใหญ่ดังนั้นความเร็วในการย้ายถิ่นต้องเร่งรัดและทุกเผ่าของเราที่แปลงร่างเป็นอสูรต้องได้รับอนุญาตพวกเขาทั้งหมดลงทุนในการก่อสร้างท่าเรือข้าจะสร้างวงเวทบางส่วนตอนนี้และเจ้าจะนำพวกเขากลับมา วงเวทที่เสี่ยวซานต้องการสร้างนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะสำหรับเขาและมีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ เพราะในวงเวทนี้เขาต้องการทิ้งรอยประทับเล็กๆน้อยๆของจิตสำนึกของเขาเองมีเพียงรอยประทับแห่งจิตสำนึกของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลเท่านั้นที่สามารถยับยั้งเผ่าแห่งท้องทะเลได้ดีที่สุด ด้วยการปรับปรุงฐานการฝึกฝนของเขาและการเติมเต็มของพลังวิญญาณของเขาเองการเปลี่ยนแปลงของจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ได้เร็วกว่าเมื่อก่อนมาก ก่อนการเปลี่ยนแปลงเขาไม่กล้าทำเช่นนั้นจริงๆจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์มีค่าเกินไปจริงๆแต่เสี่ยวซานพบว่าถ้าเขาปลูกฝังภายในขอบเขตของมหาสมุทรด้วยความช่วยเหลือจากพลังแห่งศรัทธาพลังทางจิตวิญญาณของเขาสามารถเปลี่ยนเป็นจิตสำนึกของพระเจ้าได้เร็วกว่ามาก ขั้นตอนต่อไปคือการแก้ปัญหาไหเหวินตราบใดที่เขาสามารถแก้ปัญหาของไหเหวินได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะได้รับการสนับสนุนจากตระกูลทะเลทันที แม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่เผ่าทะเลจะบูชาเขาเป็นเทพเจ้าที่มีฐานการฝึกฝนในปัจจุบันแต่อย่างน้อยก็รับประกันได้ว่าการอพยพของมนุษย์ไปสู่มหาสมุทรจะไม่มีปัญหา ในไม่ช้าเสี่ยวซานก็สร้างวงเวทสองอันและมอบให้ไม่กงจื่อและขอให้เธอวางมันไว้ทั้งสองด้านของท่าเรือเพื่อจุ่มลงในน้ำทะเลแผ่นวงเวทเรียงแถวจะดูดซับพลังแห่งศรัทธาโดยธรรมชาติผ่านความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา การปล่อยลมหายใจของเทพสมุทรก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้แน่ใจว่าจะไม่มีการบุกรุกของเผ่าทะเลในน่านน้ำใกล้เคียง เสี่ยวซานยังคงต้องการสร้างแผ่นจารึกต่อไป เหตุผลนั้นง่ายมากเขาจำเป็นต้องใส่แผ่นรูปแบบดังกล่าวบนเรือเดินทะเลทุกลำในอนาคตมีรัศมีของแผ่นจารึกเหมือนกับที่เขาอยู่บนเรือ ในเดือนต่อมาทั้งเสี่ยวซานและไม่กงจือต่างก็ยุ่งมากเสี่ยวซานพบสถานที่ที่ซ่อนอยู่ในนิคมของมนุษย์นอกเมืองเคเรหลี่และสร้างวงเวทเคลื่อนย้าย หลังจากพูดคุยกับจางห่าวซวนการโยกย้ายถิ่นฐานอย่างเงียบๆก็เริ่มขึ้น ด้วยการฝึกฝนในปัจจุบันของเสี่ยวซานการเคลื่อนย้ายระยะไกลพิเศษนี้สามารถจำกัดผู้คนได้ครั้งละหลายสิบคนเท่านั้นและไม่สามารถเป็นแบบที่มีการฝึกฝนที่สูงเป็นพิเศษและพลังงานที่แข็งแกร่งในตัวเองได้ ผู้ที่ถูกพาไปก่อนนั้นน่าเชื่อถือและได้รับการยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับไปยังทวีปนางฟ้าในเวลาอันสั้น และนำเครื่องมือบางอย่างมาด้วยให้พวกเขาเริ่มสำรวจเกาะตั้งถิ่นฐานบนเกาะสร้างท่าเรือนำเมล็ดพืชและเริ่มสร้างผู้บุกเบิกการอพยพ ทุกอย่างทำในที่ลับ แต่เสี่ยวซานไม่ใช่ระดับพระเจ้าแม้จะได้รับความร่วมมือจากเม่กงจือเขาก็สามารถเคลื่อนย้ายได้เพียงวันละ3 ครั้งบรรทุกคนราว100 คนนี่คือขีดจำกัดมิฉะนั้นจะหักล้างเขา หลังจากผ่านไป1 เดือนผู้คนประมาณ 2,000 คนได้อพยพรวมทั้งคน100 คนที่แปลงร่างเป็นอสูรได้ ในทางกลับกันตระกูลสิงโตทะเลก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งผู้อาวุโสสิงโตทะเลยังคงจำเสี่ยวซานได้มากด้วยร่างกายที่ใหญ่โตของตระกูลสิงโตทะเลอย่างน้อยเมื่อสร้างท่าเรือก็ทำให้ผู้คนประหยัดความพยายามอย่างมาก ด้วยด่านหน้าที่มีคน 2,000 คนเสี่ยวซานหยุดเคลื่อนย้ายท่าเรือแรกในทะเลใกล้เมืองเคเรหลีเป็นรูปเป็นร่างแล้วและการก่อสร้างเรือเดินทะเลได้เริ่มขึ้นแล้ว อย่างไรก็ตามทวีปนางฟ้าไม่เคยลงไปในทะเลเสี่ยวซานต้องอยู่ริมทะเลเพื่อช่วยนำทางและเข้าสู่พื้นที่เป็นการส่วนตัวโดยอาศัยความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเขาเพื่อช่วยพวกเขาสร้างเรือ โชคดีที่สิ่งที่สำคัญที่สุดในทวีปนางฟ้าคือทรัพยากรไม้ที่แข็งและหนาแน่นมากเป็นวัสดุต่อเรือที่ดีที่สุด ด้วยความช่วยเหลือของเสี่ยวซานและคนที่มีความสามารถอื่นๆอีกมากมายรวมถึงขุมกำลังระดับพระเจ้าอย่างจางหาวส่วนความเร็วในการต่อเรือจึงเร็วมากใช้เวลาเพียงครึ่งเดือนในการสร้างเรือใบสามเสากระดงแรกให้เสร็จ เรือถูกสร้างขึ้นแต่จะควบคุมอย่างไรก็มีปัญหาเช่นกันเสี่ยวซานต้องไปดำเนินการด้วยตนเองอีกครั้งเพื่อฝึกลูกเรือ ความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ไม่มีขาดแคลนวิธีการขับเรือใบสามเสาเพื่อวิ่งออกทะเลนั้นแท้จริงแล้วไม่ใช่เรื่องยาก เป็นเรื่องยากที่จะเผชิญกับลมและคลื่นในทะเลการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและการรุกรานของสัตว์ทะเลและปัญหาเหล่านี้ได้รับการแก้ไขโดยวงเวทเทพสมุทรของเสี่ยวซาน ดังนั้นเพียงแค่แล่นเรือและในไม่ช้าคนกลุ่มหนึ่งก็จะได้เรียนรู้มันก่อน การต่อเรือยังคงดำเนินต่อไปเสี่ยวซานไม่ได้รีบส่งพวกพ้องไปที่เกาะแต่ไปที่เกาะพร้อมกับลูกเรือคนแรกที่เรียนรู้ที่จะขับเรือไปกับเขา พวกเขาผลัดกันขับเรือโดยมีเสี่ยวซานชี้จากด้านข้าง หลังจากการเดินทางไปกลับลูกเรือชุดแรกจำนวน100คนสามารถขับเรือได้ จากชายฝั่งถึงเกาะจะใช้เวลาประมาณ2วันสำหรับเรือใบสามเสาเพื่อเดินทางไปมาโดยได้รับความช่วยเหลือจากวงเวทเทพสมุทร หากได้รับความช่วยเหลือจากผู้ที่เชี่ยวชาญด้านความสามารถประเภทลมของการแปลงร่างเทพอสูรความเร็วก็จะเร็วขึ้น และเรือใบสามเสาสามารถบรรทุกคนได้มากถึง500คนในคราวเดียวโดยไม่คำนึงถึงการขนส่งสินค้าและเมื่อบรรทุกจนเต็มแล้วความจุนี้เป็นขีดจำกัด นั่นคือในเวลาประมาณ2วัน500คนสามารถเคลื่อนย้ายได้โดยคำนึงว่าขณะนี้มีเรือเพียงลำเดียวสำหรับฝึกกัปตันเพิ่มและจองที่สำหรับลูกเรือเพื่อฝึกขับเรือจำนวนคนที่สามารถขนส่งได้จะน้อยลง แต่ถึงอย่างนั้นในเดือนที่4ที่ไม่กงจือกลายเป็นเจ้าเมืองเขรลีการอพยพของมนุษยชาติไปต่างแดนก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆในขณะนี้เสี่ยวซานได้รับการแจ้งเตือนจากผู้อาวุโสของตระกูลสิงโตทะเลว่ามีโรคระบาดในทะเล มีรัศมีสีเงินสว่างขึ้นบนเกาะสำหรับเกาะนี้เนื่องจากเกาะที่ใหญ่ที่สุดมีรูปร่างเหมือนพระจันทร์เสี้ยวเสี่ยวซานจึงตั้งชื่อว่าเกาะพระจันทร์เสี้ยว นอกจากเกาะพระจันทร์เสี้ยวแล้วยังมีเกาะอีกหลายเกาะในหมู่เกาะนี้ที่เหมาะสำหรับการชีวิตรอดของมนุษย์ เสี่ยวซานเพียงแค่ประมาณว่าหมู่เกาะที่รวมกันนั้นมากเกินพอที่จะรองรับประชากร1 ล้านคน แน่นอนหลักฐานคือการก่อสร้างสามารถดำเนินต่อไปได้และจำเป็นต้องนำทรัพยากรที่เพียงพอจากฝั่งในตอนแรก